ใส่มาม่าต้มแล้วครับของหนวดครับเต็มๆไม่มีหลุด แมงโคสะใจโดนแล้วโดนแล้วโอ้โหมีเถียงดูดิดูดิสวัสดีครับนะนะอยู่กับผมในช่องตกหมึกหาเพื่อนโมนะครับ วันนี้ผมก็พามาออกหมายตกหมึกครับ แต่ว่ารู้สึกว่าวันนี้ลมมันจะแรงสักหน่อยนะครับ ลมแรงแต่ว่า รู้สึกว่าคลื่นไม่ค่อยแรงอะไรมากก็น่าจะพอตกได้นะครับ น่าจะพอมีตัว เดี๋ยวคลิปจะเป็นยังไงก็ฝากนาๆไปติดตาม รับชมกันด้วยนะครับ เรามาเริ่มตกกันเลยดีกว่าครับ พอผมโยนไปปุ๊บลม พัดเข้ามาเลยครับ พัดเข้ามาเข้ามาหาตัว แหม ช่วงนี้ออกหมายที่ไรลมมาทุกทีเลย หมึกที่อื่นเป็นไงมั่งหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับแต่หมึก แถวนี้หายากครับ ไซส์ลูกหมึกยังหายากเลยครับ หายากจริงๆ หืม โดนแล้วโดนแล้วโอ้โหมีเถียงดูดิดูดิ ดูดิดูดิดูดิ มีเถียงโอ้โห มีเถียงด้วยมีเถียงด้วย โอ้โหโอ้โห แมงโคสะใจ อืม เถียงเหรอเราอะ มาแล้วครับโอ้ย นี่ แจ็คเวสีส้มครับ โอ้โห ได้หมึกไซส์สวยเลยโห เสียงดีจัง แหม มาแล้วจ้า นี่ แจ็คเวสีส้มครับ หมึกหอมไซส์สวยๆเลยครับตัวนี้ โอ้โห คลื่นลมแรงก็ โดนครับ ดู โอ้โห หวานฉ่ำครับ หวานฉ่ำตัวนี้ เดี๋ยวไปหาตัวต่อไป ต่อเลยดีกว่าครับ กำลังเจิกแล้วก็คิดอะไรไปเพลินๆเลย อยู่ดีหมึกจับเลยครับ ดีแล้วครับหมึกจับเร็วแบบนี้ ผมก็เพิ่งลงมาตกด้วย หวังว่าแต้มที่สองนี้จะได้มามาแบบเร็วๆนะครับ กินสวนเลยเหรอตัวเนี้ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อืมอืมอืม ปล่อยมันพ่นหมึกก่อน โอ้ยดูดิ สองหนวดครับเต็มเต็มไม่มีหลุด อันนี้เป็นแจ็คเวย์ลายลูกปลาครับ อืม ตัวอะไรแก้ว อืมอืม อืมหมึกหมึก คลื่นแรงๆหมึกก็จับ อืม ไซส์มินิมาเลย นี่ครับ ไซส์สวยๆ ได้หมึกไป ใส่มาม่าต้มแล้วครับ เนี่ยครับเวลาน้าๆเจอ เขาเรียกอะไรคลื่นลมแบบแรงๆแบบนี้นะครับ น้าๆบางท่านก็ ถึงขั้นว่า ถอดใจครับ มาออกหมายแล้วเจอ คลื่นลมแรงครับ แต่เวลาผมออกหมายแล้วเจอคลื่นลมแรงผมก็ จะลองตกก่อนนะครับ แต่ว่าวิธีตกของผมก็จะคือจะเป็นการ พันตะกั่วครับ พันตะกั่วฟิวไว้ที่หัวโยแบบนี้ครับ แล้วก็ใส่ตะกั่ว ถ่วงเพิ่มเข้าไปอีกครับ ผมก็จะใส่ประมาณ สองกรัมถึงห้ากรัมครับ ก็ต้องดูครับว่าคลื่นน้ำมันแรงแค่ไหนครับ ที่ผมใส่ตะกั่วแบบนี้นะครับ เพราะว่า คือคลื่นมันแรงไง เวลาเราใช้โยที่แบบ โยเล็กอะครับ เนี่ยอย่าง อย่างอย่างเช่นตอนนี้ผมใช้โย หนึ่งจุดแปด ครับ โย หนึ่งจุดแปด มันมีน้ำหนักที่น้อยครับ เวลาเรา ตีหรือแคสออกไป จากชายฝั่งอะครับ มันจะทำให้โยล่อนอยู่เงี้ยครับ โยมันไม่ยอม จมลงไปครับ แนวตรงครับ มันก็คือทำให้แบบ จุดที่เราตกอะครับ เคลื่อนที่ไป แต่ถ้าเราทำแบบนี้นะครับ มันก็จะเคลื่อนที่เหมือนกันแหละครับ แต่ว่า มันก็ น้อยหน่อยครับ ช้ากว่า ช้ากว่าเราตีโยเพียวๆครับ มันจะทำให้เรามีโอกาส ได้หมึก เยอะกว่าครับ อันนี้คือแบบ วิธีนะครับ แนวทางของผมครับ แนวทางการตกหมึก ชายฝั่งของผมนะครับ เวลาผมมาเจอ เขาเรียกอะไรคลื่นลมแบบนี้ครับ ผมก็จะใช้วิธีนี้เนี่ยครับ ครับ จะใช้วิธีแบบนี้เลยในการตก โอ้โห อื้อหือ แม่งกินสวน วันนี้เจอแต่หมึกกินสวน โอ้โห แหม ถ้าวันนี้เนี่ย ถ้าวันนี้แบบ ได้หมึกนะ ตัวนี้ผมคงจะต้องปล่อย แต่วันนี้ไม่ค่อยได้ครับ ต้องเก็บกลับบ้านครับ ใส่ขี้ปลาติ๋ว หวานฉ่ำอีกแล้ว นี่ครับ เป็นผลงานของ หมึกในคลิปคลิปนี้ครับผม ก็ผมจะใช้ โยของค่ายแจ็คเวย์ในการตกนะครับ ก็ได้ไปสี่ตัวครับ คลื่นลมก็แรงครับวันนี้ แต่ก็ ยังพอมีผลงานมาให้นานาได้ชมครับ วันนี้ก็ต้อง ไปแล้วครับ หิวข้าวแล้วไปหาข้าวกินก่อนครับ สำหรับนานาที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ติดตามแล้วก็แล้วก็กดถูกใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเราไปพบกันใหม่ในคลิปคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ อ๋อ เดี๋ยวก่อนครับผม เออ สำหรับ โซนบางบางสะเลสัตหีบนะครับ ถ้าไม่รู้ว่าแจ็คเวย์ขายที่ไหนก็ แจ็คเวย์ตอนนี้มีวางขายที่ร้านเจ๊แหม่มบางสะเลแล้วนะครับ ไปหาเลือกซื้อกันได้เลยครับ ขอบคุณครับ